สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับไม้มงคลนะคะ ปลูกได้สวยงามมากเลยจ้ะ คือบอนสีกวนอิม ลักษณะจะเป็นสีขาวนะคะ คนเขาถึงเรียกกวนอิม เพราะว่าชุดของเจ้าแม่กวนอิมนี้จะเป็นสีขาว และขอบใบนี้จะเป็นมีขอบเขียว ล้อมรอบ มองดูสวยงามสบายตาจ้ะ เป็นไม้มงคลนะคะ นิยมปลูกเพื่อความสงบร่มเย็นภายในบ้าน ปลูกเสริมโชคลาภวาสนา ให้มีคนรักคนหลง คนชมคนชอบ แสดงถึงความมี เอ่อ คุณธรรมจิตใจบริสุทธิ์จ้ะ เอามาปลูกก็ทำให้บ้านเรือนสว่างไสวค่ะ เวลาออก เป็นสีขาวออกมองดูแบบสีนวลตาจ้ะ ไปที่ไหนก็ไม่สวยเท่ามาบ้านนี้ <laughs> บ้านอื่นก็ปลูกสวยเหมือนกันค่ะ แต่บ้านนี้เขาใช้ปุ๋ยน้ำหมัก ผสมน้ำหมักแล้วก็มาลดต้นแข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ เดี๋ยวจะขอแบ่งเขาไปปลูกสักต้นดีไหมคะ ที่บ้านก็ไม่มี แต่ปลูกแล้วไม่เอาดูแลเอาใจใส่เหมือนเขาก็คงจะไม่สวยเหมือนเขานะคะ อันนี้ก็มาชื่นชมของคนอื่น <laughs> จ้า สำหรับคลิปนี้ก็มีเนื้อหาสาระดีๆมาฝาก แค่นี้ละจ้ะ นำเอาความสวยงามของบอนสีกวนอิมนะคะ ใครสนใจก็ทักทายได้จ้ะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชม ช่วงนี้อาจจะลงคลิปสั้น เพราะว่าความสนใจตอนนี้กระแส YouTube ก็ตกไปมากจ้ะ ก็ลงพอได้ดูได้ชมกันเล็กๆน้อยๆ เนื้อหาสาระก็มีเล็กๆน้อยๆ มาฝากเท่านี้ละจ้า ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชม พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ